คลิปนี้ก็
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมเปรียภูมิปสีมายาราชปุตตายะสมุจายะติตาระตงหาราชา
มาช่วย บุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ ที่
โอมเปรียภูมิจันตุสัพยุญชนังสาลินังราชาวรังติปะทุปังเตสังคันทังเลปนังการเตปตุปะจักรนังสาธานันตุเทวตาเอเตนะสัจเจนะนิจจสวาหายะ
บ้านหนองชุงครับ ตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับผม ก็มีหมอลำเลยครับน่าจะเป็นดนตรีอยู่ฝั่งนู้นครับ รถ เอ่อรถเครื่องเสียงอยู่ฝั่งนู้นครับน่าจะ เริ่มตั้งเวทีนะครับ
ครับมุนกราบกราบ
โอ้ครับปิด ถนนเลยครับผม
นะกันนะเออเลย
เป็น เดี๋ยวพาไปดูตู้ลำโพงครับ เป็น ภูมิทักษ์ อีโวนะครับเป็นแผ่นดินไหวอาจารย์โจ้ครับผม ฝั่งนี้นะครับ
ปัญจเมริชนินาโทปัตโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังเมระเจนังพลายันติพุทธังกำจัดธรรมังกำจัดสังขังสูญหายกำจัดใจเต้ากำจัดเมียใจพระดันเมียเต้าเมียรอยกำเนิดอยู่หนึ่งจองใด
แผ่นดินไหวอาจารย์โจ้ครับสองใบ
มวยปีใบโบนปรำประมวยประปิลปจีเต้าเมียกาไลเกิดจึงตะบง
นะครับ ผมแอบเห็นโคมพลังแวบๆนะครับเป็นของธนากรนะครับอยู่ฝั่งนู้น
เนี่ย
เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านใน
เออกันนี่มันเออเจาะกีคือยานาเกิดเต้นเต้าใหญ่เออ เออ อาថ្ងៃជាវលាល្អថ្ងៃជាវលាបានថ្ងៃជាវលាគឹបគ្នាប្រសើរណាសូមចេញមេបាតាយាយមហោមោប្រសាកយាបូជាអែលនេះកអ្នកសំផនអារោខាព្រមនងនាងអំពិកាសកេមបានោះហើយគេឡើងគ្រឹះស្ថានថ្មីក៏សូមអញ្ជើញមេបាតាយាយមហោមោប្រសាកយាបូជាអឺមាននំនេចេសំអឺសពគ្រប់ហើយកយាបូជាក្នុងថ្ងៃនេះអឺបំពេញបំផលកូនចៅ អូប្រទៀមតែละកណងមិនមានងាយទេនោះតែនេះគេមានបនមានវាសនាគេបានលើករួចហើយមកជួយបំពេញបំផល ឲ្យកូនចៅរស់ស៊ីមានកើតកណើតមានរស់ស៊ី មានកើត កណើត បាន ណោះអឺបានមហូបមកភាសាកាយាបូជាប្លោះតាគេធ្វើអុយនោះអឺ អូគេឡើងប្រទេសថ្មីអឺផលនោះ
เดี๋ยวพาไปชมขุมพลังกันครับผม เดี๋ยวพาไปชมขุมพลังครับผมแอบ
អើ គេ ហើយ
แอบเห็น
ទីទៅស្រោចឲ្យគាត់មាន ទីទៅ
ท่าน ธนากรนะครับผม นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับผมแอบแอบไปเห็น TNK ครับผม ใช้ TNK หนึ่งสองสามสามแท่นครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับผม แล้วมีมาตินอีกสองแท่นนะครับ น่าจะขับกลางแหลม ธนากรนี่ใช้ขับอะไรครับขับโล ทั้งสองเลยสามแท่นเลยป่ะ แท่นละสี่สี่ใบเนาะ ก็จะมีรุ่นไฟนอนนะครับ ตัวนี้รุ่นรุ่นกลางครับผม จะเป็นรุ่นกลางแล้วก็เป็นรุ่นล่าสุดตัวนี้นะครับนี่เป็นรุ่นล่าสุด
អឺស្នេហ៍យាយតាហូបសាចេតហើយកបេបាត់កត់ថយនោះហើយញ៉ាកចកទួតងល់មកមករួចក៏អាបេកណងឲ្យពួតកូនចៅហើយឡើងគ្រឹះស្ថានថ្មីក្នុងថ្ងៃនេះក៏ឲ្យមានតែសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនអឺ
ครับผมเดี๋ยวก็
បានមាសប៉ិន កូនកា បានប្រាក់ កំពុន គឺលមេ តពីនសិល មកដល់ថ្ងៃនេះ ដែលត ព្រម បានហើយមកបំពេញ ផល
รอ อาจารย์เขาเปิดเพลงครับผมตอนนี้ กำลังทำพิธีอยู่ครับ เดี๋ยวเปิดเพลงเรามาฟัง
តទៅកនបាន ហៅភ្លើង ចង់ដៃអាប្រតិថ្មីเพื่อความเป็นสิริมงคล
เพลงกันครับผม
អាកណងថ្ងៃនេះបាទនមោតស្សៈភគវៈតោ
នេមរៀមទាំងដាប់នេគុណមណាយ
ครับ
យនអើយគុណខោរពជយយតានេអូលើកដៃមរៀមដាប់នេគុណមណាយយនអើយគុណខោរពជយយតា ងាយនេះជកូនមកយកកូនណាបូនេបណាបណានីស្ដងអើយស្ដាប់អងាវសនាចងថ្ងៃនេះកូនបូនេបណាបណាស្ដងអើយស្ដាប់អងាវសនាចងនេពីត្រាមណាត្រូវនេគុណមណាយយនអើយពីត្រាអពងធងអេអូពីត្រាមណាត្រូវយេគុណមណាយយនអើយពីត្រាអពងធងកិនគេស្ដាប់អាងាស្ដាប់អាងានេវសនាចុងស្ដាប់អើយជគុំបន្ទុចណោបណាងាសាគ្រូយនស្ដាប់អាងានេវសនាចុងស្ដាប់អើយជគុំបន្ទុចនេបណាងាសាអូกันตรึมกันงากมา เนทลาย ยอดเลยมันเสาเจ จะปันนา โอ้ จันเรียนขนากมา คุณมนายเอ้ย ยอดเลยมันเสาเจ จะปันนา แต่นี่กุมปันตจ จกุมปันตจเนปนาซา สดงเอ้ย สดับอางาโนบานนามนา ตโนจุกุมปันตจเนปนาซา สดงเอ้ย สดับอางาโนบานนามนา ขอบพระคุณครับ